สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพามาส้มงัวเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งงัวคอก บ้านๆพี่น้องแนะนำตัวนะครับชื่อว่าหยัง
ของผม เอาชื่อจริงหรือชื่อเล่นแหละเนาะ
ชื่อหยังก็ได้แต่เราแล้วแต่ถนัด
ชื่อเสงครับ
ชื่อเสงเนาะ
ครับ
อยู่บ้าน
ที่บ้านดงสวรรค์
ดงสวรรค์
หมู่ 11 ตำบลไหยอง
ตำบล อำเภอ
อำเภอวังโคน
จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนคร
ชื่อเสงเนาะ
ครับ
มีงัวเฮามีจักตัวงัวเฮา
งัวผมมี7ตัวครับ
7ตัวงัวเฮาพันธุ์หยังเป็นพันธุ์หยังงัวเฮา
มันก็สิสวดออกบามันแน่
ลูกผสมเนาะเป็นลูกผสม
เป็นลูกผสม มันสิเป็นมีบามันขาวอยู่ตัวหนึ่ง
ทั้งหมดมี7ตัวเนาะ
7ตัว
มาเบิ่งทั้งพี่นำ เด้อพี่น้องเด้อคอกเพิ่นก็ธรรมดาพี่น้องเลี้ยงแบบง่ายๆเนาะ
บ่ทันได้เฮ็ดคอกใหม่
บ่ทันได้เฮ็ดแบบเป็นฟาร์มใหญ่พี่น้องเป็นคอกธรรมดา
ว่าสิเฮ็ดอันใหม่อยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้เฮ็ดน่ะนะ
โอ้แม่ขาวนี่เป็นพันธุ์หยังนี่
มันก็สิเป็นลูกผสมบามัน
บามันเนาะอันมันได้ลูกตัวแล้วตัวนี้
ว่าสิ ห่วยมันได้หลายตัวแล้วเด้เบิ่ง 5-6 ตัวละ
ได้งามบ่ลูกมัน
อันนี้ลูกมันแม่นั่น
โอ้
แล้วก็ขายไปบางหันแม่นึง งามอยู่ลูกมันแต่ละตัวมันใหญ่นะมันใหญ่ดีนะ
มัน
มันก็มีลูกอยู่ใกล้สิออกแล้วล่ะเดือนกรกฎาก็สิออกนี่
ไม่ ลูก บัดนี้เฮาสมพันธุ์สมจังไดสมพันธุ์นี่
สวมพันธุ์กับสวมเทียมนี่แหละ
สมเทียม
ว่าให้หมอมาสวมอยู่ตัวหนึ่งขึ้นอยู่หัน
โอ้
นอนอยู่หันอีดี
เฮา สมเทียม เฮาใส่พันธุ์หยังส่วนมากเฮาอยากใส่
สวมเทียม ก็
เป็นของ
มันได้ซับผู้ซับแม่นะตัวนี้มันสวมซาโลเล่ไว้ตัวนี้
โอ้สมเล่
สวมเล่ไว้ตัวนั้นนั่นนี่ตัวหนึ่งนี่มันสิมีเล่อยู่ว่าที่สวมเล่อีกเพราะว่ามันเคยได้แต่ตัวผู้นะมันสิออกลูกเป็นเหล้าก็เลยสวม
โอ้หัน
ถ้าสวมงัวเนื้อก็ได้ดีกว่า
หันตัวใดได้ผู้ก็สมเล่
นี่มันตัวผู้ตัวนั้นบักนั้น
โอ้ออกเล่บ่ตัวนี้
เล่
เอาตัวนี้เป็นสัตว์นี่ตัวนี้บ่
นี่ละตัวนี้ละสิผสมในมื้อนี้นั่นเอิ้นหมออยู่แต่ว่าเพิ่นมันมา
อ๋อ มันเป็นสัตว์แล้วเฮาสิใส่หยังบักนี่
ว่าสิสวมซาโลเล่นี่แหละมันได้ลูกเป็นเหล้าตัวนี้นะ มันได้ตัวเมียแล้ว3ตัวบัดนี้มันก็มาได้ตัวผู้นี่
โอ้ลูก
มันจะได้เป็นจังซั่นนะลองเบิ่ง
โอ้ งัวลักษณะนี้ให้ลูกดีเด้ เบิ่งแบบว่าเบิ่งท้อง
นี่เด้ลูกมันก็ได้
บ่
สวมมันของกรมปศุสัตว์ดอกบ่ได้สวมมันว่าราคาแพงราคาหยังดอก
เอา สมของกลมเนาะงัวกลมเนาะ
ของกรมอันนั้นก็กรมปศุสัตว์ที่กันนั่นตัวแดงๆน่ะบ่ได้เป็นอันไหนเด้
โอ้เน้นงัวกลมเบิดเนาะ ดินงัวกลม
มันผสมมันเคยผสมแพงๆอยู่มันบ่ค่อยอยากติดแหม
เอาก็สมอันเทียมคือกันนี่
สวมเทียมคือกันนั่น
มันมักราคาแพงบ่
มันราคาแพงนี่ข่อยย่านน้ำเชื่อมันบ่มีข่อยว่ามันลางเทื่ออัน
โอ
สว้มไปแล้วผัด ได้ตัวแถมหนึ่งสินะ บัดเดือนที่สี่นั่น
แต่ว่า
เจ้าของก็ว่ามันจับสัตว์ก็ว่ามันดีอยู่นะ
หันถือกนั่นติดดีบ่ติ
เออบัดเอาอันว่าถือๆเนี่ยของกรมปศุสัตว์มานี่เทื่อเดียว
โอ้มันมักของถือกมักของถือก
ติดเลย จักบ่รู้คือกันคือมัน
บัดนี้แนวทางการเลี้ยงเฮาเลี้ยงจังไดบัดนี้
ก็เลี้ยง ปล่อยแน่เอาย่ำฝนนี่ก็สิเอาไว้คว้างนี่ล่ะ
โหยามฝนยืนคอกเนาะ
เออยืนลงแน่ก็เอาไป
ยืนลง
ล่ามไว้เพราะมันบ่จ่องปานใดนะ
ก็ล่ามไว้ก็
ก็ว่าสิเฮ็ดคอกใหม่อยู่มัน
ตัดหญ้ามันบ่
เฮ็ดบ่ทันปีนี้ เออตัดหญ้าให้กิน
เออเหมาะอยู่เฮ็ดคอกเพราะมันหันหน้าใส่แดดให้แดดส่องมันเช้าเหมาะอยู่
เหมาะอยู่บ่
เหมาะหันหน้าใส่แดดเฮ็ดเป็นเทิบ เทิบแล้วให้แดดส่อง แดดส่อง
ก็เคยอันนั้นนะก็ แต่ว่าเป็นโรคนั่นเป็นตัวนี้ก็มันเริ่มเป็นใหม่แต่ว่าก็มันยุบแล้วล่ะแต่ว่าลองเบิ่งออกซี่เบิ่งตัวนี้
เขาเลี้ยงมาจักปีแล้วเลี้ยง
ห่วย เลี้ยงแต่ไปนอกเนาะไปนอกกันไปอิสราเอลที่แรกน่ะ
จักปี
ห่วยแต่ปี40มาปี45ซื้อไว้
โอ้
งัว3ตัวให้น้องเลี้ยง3ตัวน่ะ
ซื้อให้น้องเรียกไปทา
เออให้ไว้ถ่า3ตัว เป็นเงิน27,000ก็ว่าซื้อแพงอยู่เด้
27,000น่ะ
เออ
บัด
ตอนนั้น
เฮาขายไปบัดนี้ได้หลายปานใดแล้วบัด
โอ้ยบ่นั่นแหละแต่แม่เดียวน่ะก็ได้หลายแสนล่ะ
หลายแสนแล้วเนาะ
<laughs> แม่เดียวนั่นค่อยขายไปวังนึงหัน
โอ้
มันให้ลูก15ตัว
แม่นั่น
เออแม่เข้านั่น
แม่ซื้อมา 27,000 นั่น
เออ 27,000น่ะ
ได้ลูก15ตัว
15ตัว
แม่เดียว
แต่ว่าสิให้แต่ลูกตัวผู้ก็สวมเส้าเล่ไปจังซี่แม่นบ่
โอ้
มาขายที่แรกนั่นตัวละ5,000 ปีนึง
ปีละลูกละลูกเนาะ
เออปีละลูกบ่มีงัวบ่ปีละลูกนี่ก็คืนแล้วนี่ลูกก็หาก็ได้ บ่พอบ่ถึง3เดือนครับตัวนี้ตัวนั้นสิ3เดือน
เออประมาณนี้แหละงัวมันสิขึ้นอยู่ระยะลูกสิส้น3เดือนนี่แหละเดือน3เดือน
3เดือน นี่
แต่ว่าก็สิใส่เล่คือเก่า
ก็สิใส่เล่เพราะว่ามันเคยได้ลูกตัวผู้เป็นเรามันได้เป็นเราตัวนี้ก็เลยว่า
มันเคยให้เล่เนาะ โอ้
เออสิใส่เล่ไว้เพราะว่ามันอาจจะได้ตัวผู้อีกนะ
มันได้ยักตัวแล้วเลย
ห่วยมันได้หลายตัวเลยเด้งัวตัวนี้มัน
อันบ่ได้แนวมันไว้บ่เป็นงัวแม่
หนึ่ง ขายไปแล้ว ว่าหันเมียหนึ่งคู่กับลูกตัวนั่นล่ะ
โอ้บ่ยึด
ก็เลยบ่ได้เอาไว้ว่าสิเอา
มัน
มันสมเล่น่ะนะมันเป็นตัวแม่
เออเอาบ่มันแดงงามๆใส่ถ้า
ว่าสิ ให้มันขึ้นงวดหน้ามันจังสิสมประมาณแดงนะ
ได้ลูกแม่ เอาแนวมันไว้แน่มันงัวมันให้ลูกดีอยู่เบิ่งหน้าตามันก็ดีงัว หนังท้องมันก็โซนดีอยู่
คักคักอยู่คักอยู่ แต่ว่า
ลูกมันก็นมๆมันก็ดีอยู่
อันนั้น ตัวนั้นน่ะมัน
แม่แดงลูกตัวพุ่นบ่ลูกตัวขาวน่ะบ่
เออลูกตัวขาวเด้ตัวนั้น
โอ้ลูกตัวขาว
มันละใหญ่นะมันได้ลูกแรกมันละ มันก็เลยทายเขียวเนี่ยก็
พ่อมันเอายังสมนี่พ่อมันนี่
ช่วย เฮ้
พ่อมันนี่พ่อบักนี่
พ่อบางนี่บ่ พ่อบางนี่สวมตัวของเขาอยู่นี่
เป็นงัว โอ้เป็น
ลูกแฝดอันงัวเออ
งัวบ้านเนาะ งัวมันบ้าน
เพราะว่า
บ่แม่น
พ่อพันธุ์มันนั่นสิเป็นงัวลูกแฝด
แต่ว่าเฮาบ่ได้เน้นอันเลือดร้อยเนาะ
บ่
หัน
เน้นเพราะว่า
เน้นเลือดร้อยผัดบ่สมบ่ติด ให้มันแพง
บ่ได้ย่านมันแพงดอกมันสวมไปแล้วมันบ่ติดน่ะนะ
มันบ่ติดส่วนมากมันบ่ติด
เออบ่ได้ว่ามันแพงหรือบ่แพง
แต่ว่าก็สมอันสมเทียมอยู่
สวม สมเคยอันเขาอันสมมัน 1,500 2,000ก็เคยสวมแต่ว่ามันบ่ติดน่ะนะ
โอ
บ่ได้ตัวแถมซะนะอันนี้หมอมาล่ะ
้ บ่
หมอสิมา
เออมาให้มาสม คอกเพิ่นก็เป็นคอกบ้านๆพี่น้อง คอก บ่มาตรฐานปานใด ก็เลี้ยงไปตามไทบ้านเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ คอกเพิ่น มีงัวอยู่7ตัวพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะว่าเพิ่นสิปรับปรุงคอกใหม่เพิ่นว่า แนวทางการผสมพันธุ์เพิ่นว่าหันราคาแพงมันบ่ติดพี่น้อง หันราคาถูกบ่ติดดีเพิ่นสิลงมาบ่ล่ะ
เอ๊ะ
เพิ่นสิลงมาพี่บ่
บ่ลงมาดอกเพิ่นอยู่หั่นเอาไว้ข้างเรา
โอ้เอางัวขึ้นไป ไปเอาขึ้นไปซั่นเอาลูกบ่แล่นนำบ่
แม่น้ำกับยามันดอกมันบ่อันเนี้ย
เนาะเอาไปขึ้นไปเทิงพุ่น พอดีเพิ่นสมพันธุ์พร้อมพี่น้องเพิ่นมื้อนี้มันงัวเป็นสัตว์
แต่ว่าจักสิติดบ่ติดเด้มันก็อยากติดโรคแหน่จักหน่อยนะมันฉีดยาไปแล้วล่ะให้ยาไปแล้ว2
อ๋อ
เข็มนะ
บ่เป็นหยังก็จะมาซ้ำบ่ติดก็ซ้ำไหม
บ่ติดก็สิซ้ำแล้วมันได้ขึ้นแล้วมันก็ต้องสมนะ
สมตามรอบมันเนาะ
สมตามรอบ ยากมื้อนี้มันตะลุดนี่วะ
มันงามอยู่งัวแม่มันอันพ่ออันอยู่มันพ่อเลี้ยงอยู่
ซื้อมานั่น 42,000ลูกมันก็สิซ้ำนี่แหละ
นี่บ่ โอ้เป็นซื้อเป็นโคมมา
ซื้อเป็นโคมมาแต่ว่าจ้อยนะแม่นั่นมารักษามันสิเป็นมดลูกอักเสบล่ะ
เออ
มารักษาอยู่โดนเติบ
มันเป็นสัตว์แต่เมื่อวานนี่บ่นี่
ยำจำคำ
โอ้ยอมคำ
คำ
มันโคมหมู่
โอ้ยโคมลูกเพิ่นนั่นแหละน้ำแตกออกน้ำเมือกแตกออก
โอ้ ปกติเฮาขึ้นยามมื้อแลงเฮามาสมยามมื้อเช้าบ่
สมยามเช้านี่แหละ
ก็ติดอยู่
ติด
โอ้
เพราะว่ามันบ่ทันได้อันนั้นปานใด
งวด งวดแต่ละตัว
เพราะว่าอยู่หั่นนั่นบ่คันอยู่อันอิสราเอลน่ะเขาแฮ่งสม เบิดมื้อเนาะงัวสมกับมาไล่สมสวงบ่ต้องห่วงดอกสวงลาว
สมพี่น้องมันขึ้นก็เลยสม
มาอีหล่ะมา
ตอนเช้า
เอาถือไว้แน่นี่สิไร
โอ้ยหมากับพ่อหมาดิเดี๋ยวนี้
เสีย
มาลูกเข้ามาเข้ามา
หนีตูบหนี เข้าไป
ย่านซ่องแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวมันดังวิทย์ตัวแน่
ดึงเอาเข้ามาหน่อย
ดังมันต่ำอยู่ ให้มันวิหัวสวบเข้ามานิดนึง ดึงข้างนั้นออก
เนี่ยหนีเนี่ย
อยู่ดัก มันถีบอยู่บ่ มันถีบอยู่
มันเบาบ่ได้แล้วมวมเตะเบิด
ระวังเด้มันถีบเด้
เฮ้ยแต่เมียทั้งโบ้มวน
เนาะเมียยังบอกมวยมันยังลอยเด้เทีย
เพิ่นสิว่างัว
เนาะ
ไปเขาอีหละ
มาลูกมาเข้ามา
แต่อ้ายจังซั่นอ้ายจังซี่ครับ
เออ
เข้าแล้วเพิ่น
เอาลูกละมาดึงมา
มีโตมี
กำลังมา
โอ้ยหนู
มาเข้ามาบัดนี้
ลูกมาดึงเข้ามา
โอ้ยถีบหางกันตะกี้เลย
รักษาเป็นมันไข้เด้เฮามัน
คอยเฮ็ดเอาแล้วเลี้ยงงัวหลายๆเฮ็ดบ่เป็นสิเฮ็ดจังได๋ไปจ้างเขาเบิดหลายแล้วเนาะ
อาศัยแต่หมอนั่นล่ะ แม่น ฉีดยาถ่ายพยาธิ
คอยหัดเอาตัว ตะกี้สิเป็นอีหยัง
ไปอยู่ฟาร์มงัว
เออ
ไปอยู่ฟาร์มงัวจังได้เงินมาแต่งเมียเด้อหั่น
บ่
เออ
โอ้
โอ
ก็เงิน้มาแต่ฟาร์มงัวเดี๋ยวราคางัวเขาเลยไล่ออก
เออเจ้าเขาได้
<laughs> เจ้าขอติ
เงินก้อนสุดท้าย
เออ
กล้องใหม่ซุมนี่ ซื้อมาได้เท่านี้แหละ
นี่บ่
เออสองอันนี่
ยาตัวนี้มันใส่กับหยังอันนี้
จบ ตัวนี้ใส่
แก้หยัง
ต้านเชื้อตัวนี้
ต้านเชื้อโอ้แล้วตัวนี้ดิ
ตัวนี้นั่นคือยาแก้ไข้แก้ปวด
โอ้
อันนี้เขาฉีดได้ตลอดเพราะว่าตามสลากยาเขาบอกว่ามันสิฉีดจักชั่วโมง ได้จักชั่วโมงอะนะถึง12ชั่วโมงสิ
แต่ว่างัวมีลูก
ถ้าเขามันมีอาการไข้เขาก็ฉีดได้ให้มัน
แต่ว่ามีลูกมีหยังฉีดได้
บ่มีปัญหาเพราะว่าของข่อยน่ะมีลูกอยู่แล้วแม่น่ะ
โอ้ฉีดได้เบิด
ฉีดได้เบิด
ชื่อมันวางได้บัดนี้โอ้
อันตัวใดอันนี้
ตัว
โนวาซีแลนตัวนี้ก็ยาแก้ไข้
โนวาซีแลน
เออโนวาซีแลน
โนวาซีแลนเด้อพี่น้องเด้อ
ซีแลน
ตัวนี้เด้อบัดนี้
ตัวนี้มันอัน
ชื่อมัน
อะม็อกซี่อันนี้อะม็อกซี่เออ
อะม็อกซี่ม็อกซี่
อะม็อกซี่เคน นี่
โอ้อะม็อกซี่
เคน
เคนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นกับ
LA พร้อมได้มัน LA นี่คือมัน
โอ้มี LA นี่หมายถึงหยัง
LA นี่หมายถึงว่า3มื้อมันสิอยู่ได้36ชั่วโมงตัวนี้
โอ้ตัวยาน่ะอยู่ได้3มื้อ
เออ
โอ้ LA นี่
เออ เฮาบ่ต้องสีดุ
3มื้อเสียเทื่อนึง
เข้ากับปานนี้ เออ
ของเฮานี่อันเป็นโรคบ่ฮะ
เห็น
เป็นคือกันเนาะ
เออเป็นสี่ตัวเลยเดี๋ยว
โอ้นี่บ่
กำลังอันนั้นแตกออกน่ะมันกำลัง มันยุบเลยตัวนั้น
โอ้ ตัวน้อยนี่
ตัวน้อยตัวใหญ่แล้วนั่น
เป็นทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
เออ ตัวใหญ่เนี่ยมันจะเป็นใหญ่ใหญ่อยู่มงขาตัวนั้นละอูดปูดอยู่พี่
โอ้เป็นได้จักมื้อแล้วนี่
ซ้ำสิ โอ้ยมัน2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วบ่
บัดนี้
แต่รักษาอยู่นี่
แนวทางรักษาเฮารักษาจังไดบัดนี้
ฉีดยาแล้ว
หมอบ่หรือเฮาฉีดเอง
เฮาฉีดเอง
โอ้รักษาเองเลยเนาะ
เพราะว่าเป็นอยู่นะเฮ็ดเป็นอยู่ที่แรกก็ว่าสิบ่เฮ็ดล่ะเอื้อนหมอเพิ่นเอื้อนยาก
เพราะ บ่ โอ
มื้อนั้นก็สิได้เฮ็ด
้
คือไปเฮ็ดในฟาร์มงัวอยู่แล้วนะ
เฮาเคยแต่ก่อนเฮาไปเฮ็ดงานฟาร์มอยู่
เออไปเฮ็ดงานฟาร์มอยู่แล้วอยู่หั่น 4ปีอิสราเอล
เฮ็ดอยู่ไสงานเฮา อิสราเอล
เออ
เขาเจ้าเลี้ยงงัวหยัง
เลี้ยงงัวนม
โอ้งัวนมก็เลยได้ความรู้จากคุณมา
เออได้แล้วตั้งแต่น้อยๆมันตกออกจากแม่มันก็ เอาไปเลี้ยงเลยนะ
โอ้ ไปเลี้ยงเลย
ก็ออกมาที่แรกก็ฉีด ADE ก่อนจึงไปเกลือนม
โอ้
3 ซีซี
ADE นี่ยาหยัง
วิตามิน
โอ้ใส่แต่ว่างัวน้อยออกมาเขาแนะนำให้ฉีดวิตามินบ่ของคุณ
เออฉีดเลยว่าแต่ตกปุ๊บออกมาเขา
โอ้ใส่วิตามิน
เออ
ใส่จักซีซีบัด
3 ซีซีต่อตัว
ต่อโต
น้อยๆนะน้อยๆบ่สิได้คือกันนี่ก็ได้อันแต่ว่าอันนี้บ่ทันได้เอาเพราะว่าหนึ่งเขาคือตัวนั้นมันสิเป็น
คืองัวเฮาในบ้านเฮาก็สิได้แม่นบ่
ADE มันสิไปอันเฮ็ดให้หัวนมบ่ผิดปกติน่ะนะ
โอ
คือ้หัวนมใหญ่ใหญ่ผิดปกติจังซั่นให้
ฉีดแม่หรือฉีดลูก
ฉีดตัวน้อยๆนี่แหละเขาฉีดตัวน้อยๆแต่ว่ามีท้องนี่เขาก็ฉีดนี่
โอ้ โอ้ ED นั่น ED 3D
ADE นี่หมายถึงว่า
ฉีดจักซีซีให้พวกยาพวกนั้น
คันตัวใหญ่นี่ก็สิประมาณ5ถึง10นี่แหละ
ฉีดกล้ามเนื้อบ่
สีกล้ามเนื้อแต่ว่าตัวน้อยๆนี่ คือมันออกใหม่ๆนี่ก่อนสิเกลือนมนี่เขาฉีดเลย
โอ้ฉีดเลยมันบ่ แล้วบัดนี้อันเฮายาเฮาฉีดพวกโรคอันนี้เฮาฉีดยาหยังบัดนี้ยาพวกโรค
อันยาโรคอันนี้บ่อัน
โรคงัวนี่แหละ
lumpy skin นี่
lumpy skin นี่
ฉีดอันโนวาซิแลนกับอันอะม็อกซิเคน
โนวาซีแลน อะม็อกซิเคน ฉีดตัวละ10ซีซีบ่
ตัวละ20นะครับตัวใหญ่จังซั่น
โอ้ใหญ่นี่20 เลย
20 ตัวนี้น้อยๆนี่ให้อย่างละ3นี่
อย่างละ3ซีซี
มันกำลังแห้งเด้
โอ้
เป็นก้อนหมู่เคย <laughs> อยู่บ้านนี่มัน ที่แรกก็ซาฟ้าซาหมอกอยู่หายา
เฮาฉีดติดต่อกันบ่หรือ
บ่คือ เฮาสิฉีดตัวแต่ยาแก้ไขล่ะพวกอะม็อกซี่นี่มันจะอยู่ได้3มื้อ
โอ้อะม็อกซี่นี่คือฉีด3มื้อจังฉีดเทื่อนึง พวกขาบวมพวกขาบวมพวก
พวกขาบวมแหละตัวนี้มันเป็นขาบวมนี่มันกำลังแตกนะ
โอ้ยุบมันบ่เฮาฉีดนี่
ยุบ ฉีดมือแรก มือสองสิยุบเลยแต่ว่าอย่าห้ามให้ใส่อัน ยาแก้แพ้ร่วมนะ
โอ้ถ้าฉีดยาตัวนี้แล้วอย่าไปฉีดยาแก้แพ้มันสิต้านกัน
ห้ามเลย
โอ้ส่วนมากคนบ่ค่อยเข้าใจเรื่องการใช้ยา
ห้ามเลย เรื่อง เพราะว่าผมลองมึงแล้วฉีด3เข็มบ่เคยฉีดยาหลายปานนี้จักเทื่อ
โอ้
อยู่เมืองนอกเขาฉีดแค่เทื่อละอย่างกันนะเทื่อละอย่างแล้วก็ฉีด3มื้อแล้วเขาก็สิฟังผลแล้วก็
เนาะ โอ้เขาบ่ฉีดร่วมกันถึง 3 อย่าง
เขาบ่ฉีดร่วมกันนะ
มีแต่ของเฮาน่ะดึกเข้าไป 3 เข็มโลด
คันมันบ่ถูกยานี่เขาก็เปลี่ยนยาใหม่นะ
โอ้เขาฉีดลงไปก่อนแล้วก็มาฟังผลแล้วหามันบ่เป็นก็จังเปลี่ยน
ก็ได้ความรู้มาจากหั่นล่ะแล้วก็
แค่เฮามาเราเล่น3เข็มพร้อมกันโลดจักสิไปฟังตัวใดเนาะ
โอ้ยพร้อมกันเลย จักสิเป็นจังไดมันเตะกันอยู่ในหั่นแล้ว
มันฟังบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้คำแนะนำเพิ่นว่าถ้าฉีดยา หันฉีดยาพวกนี้อย่าไปฉีดยาแก้แพ้ใส่เพิ่นว่าโอ้
คือมันมีอาการไข้เขาฉีดไข้ได้นี่หมายถึงว่า
ไข้ยาแก้ไขกับยาอันตัวที่ฉีดระงับโรคนี่ฉีดนำกันได้
ฉีดน้ำกันได้
แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าไปฉีดยาแก้แพ้
บ่ให้ฉีดยาแก้แพ้อย่างเดียว
มันสิไปต้านหมู่
ให้คิดเบิ่งว่าเจ้าของนั่นแพ้ยาเคมีรวดไป ฉีดนี่เข็มเดียวเซา
เดี๋ยวพี่น้องเด้อหันผู้ใดง้อไผเป็นก็ไปหาซื้อยาพี่น้องหาถามเบิ่งยา เดี๋ยวผมสิขึ้นรูปให้เบิ่งอีกทีหนึงนะครับเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับเด้อ